ไม่ได้อะ สวัสดีครับใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ไม่เอา
อ๋อ ไม่เอาก็ไม่เอา ไม่ให้ โอ้
ไม่รู้เรื่องเลย
เอาไม่เอา
พูดไม่เพราะเลย
โอ้ ย่าจับไม่ตอกอยู่ไง
จ้า
เมื่อไหร่จะกลับบ้านเนี่ย
อันนี้เนี่ย ยังไงก็ไม่อยู่แล้ว
ยายตาทำอะไรอ่ะ ย่างปลาตัวโตๆ จะลาบ โอ้ อันนี้ปลาดุกไงเนี่ย อย่างใหญ่เลยอ่ะ
ลาบปลา
ยายวานจะลาบ อยู่เนี่ย สองพี่น้อง ยายนาไม่มาวันเนี้ย
กำลังนอนอยู่ คนหนึ่งกำลังนอนอยู่
อร่อยไหมปอน
อร่อย
อร่อยครับสิ โอ้โห เนี่ย คนอยากกินมาม่า อยากกินมาม่าเนี่ย อยากกินมาม่า
นี่ไม่ได้พูดสักคำเลยเว้ยอะ นี่ต่างหาก
ปอนน่ะสิ ปอนอยากกิน